สนามเลยทีเดียวเกียรติชัยดีดกลับคืนการเก็บได้ของพงศักดิ์ของทีมไผ่ ยังไปไม่ถนัดครับได้ฟาวล์ครับเล่นบอลเร็ว
เรามาชมฟุตบอลคู่ที่สองครับ
ไปไม่ได้ครับธนดลโต้กลับขึ้นมาได้ที่เกียรติชัย
ฟุตบอลชายระหว่าง บ้านหนองกับหมู่สองกับบ้านไผ่หมู่แปดครับ
ของทีมไผ่บุรพา ธนดลอีกครั้งหนึ่งจิ้มบอลได้ได้ฟาวล์ครับลูกนี้อื
หลังจากที่คู่แรกนี่เป็นฟุตบอลหญิงครับบ้านไผ่ก็สามารถเอาชนะทีมหนองกลับไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
โดยสุภชัยครับของหนองกับ ทีมหนองกับ ลูกนี้ หนองกับอ่านจินแล้วครับวางลูกนี้ไปถึงหน้าประตู
มาดูฟุตบอลชายบ้างเป็นไงบ้าง
ลูกกระชอกโอ้ยยิงได้ครับ
โอ้ครับนี
โอ้
่
โอ้ หนองกับ
หนองกลับขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอาละครับ โอ้ จับไม่อยู่ครับผู้รักษาประตู
เป็นลูกลอดดาครับเป็นลูกลอดดาก
ของทีมไผ่โอ้โห ของรุ่งอนันต์ละครับ ทีมหนองกับหมายเลขสิบ ขึ้นนำแล้วครับในครึ่งเวลาแรกครับ วีรพงศ์ กลางไปไม่ได้กลับขึ้นมาที่เกียรติชัย ของทีมไผ่ให้สุทธิพงศ์ ออกไปซ้ายบ้าง ซ้ายเข้ากลางมายังเก็บไม่ได้ครับทีมไผ่ ยังเก็บเล่นไม่ได้
ดูจากรูปร่างแล้วนี่ไผ่ค่อนข้างจะได้เปรียบครับ ด้วยความสูงและก็ความหนาครับ
โดยบุญสมครับ
แต่ตอนนี้หนองกลับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
วางบอลลูกนี้ไปถึงใครก่อนยังไป
เรามาลุ้นต่อครับว่า ไผ่จะตีเสมอได้หรือไม่
ยังบล็อกได้ครับวีรพงศ์วีรพงศ์สับซ้ายเอา
โอ้โห
วีรพงศ์
แม่มันไม่เต็มข้อครับไม่เต็มข้อ
คิดช้าไป เอาใหม่ครับทีมไผ่ ทีมน้องกลับโต้กลับขึ้นมา ถึงบุญสม บุญสมไม่ให้ผ่านลูกมาที่ที่วีรพงศ์อีกครั้งหนึ่ง ยังไปได้ธนดลธนดล ธนดลไปได้ครับเหลือไปได้ของธนดลหาตัวช่วยไม่ได้ ส่งเข้ามาที่บุรพาบุรพาเก็บได้ให้ธนดลต่อ ธนดลไปไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นศึกสายเลือดเลยครับคู่นี้ เรียนมาด้วยกันกินข้าวมาด้วยกันโตมาด้วยกันครับ
มาเต็มทีมนะครับหนองกับปีนี้ ไผ่ก็เต็มทีมเหมือนกันครับ
ศึกพี่น้องครับ แถมทั้งสองบ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านนามสกุลเดียวกันด้วยนะครับหวังผลเหมือนกัน ทางหมู่แปดนี่คือท่านผู้ใหญ่ประยมหวังผลนะครับ หมู่สองนี่ก็คือ ท่านผู้ใหญ่สมชัยหวังผลครับ
ทุ่มไกลครับวิหกบุญสมไม่ให้ผ่านครับ
ถือว่าเป็น บ้านพี่เมืองน้องครับ
ช่วยเก็บบอลให้ด้วยนะครับ ลูกออก
ก็ต้องขออภัยนะครับที่เรา อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันเนื่องจากว่าดูจากสภาพอากาศครับฟ้าครึ้มครับ
โดยบุรพาครับหมายเลขยี่สิบ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะไม่เสถียรครับ
ได้ที่หมายเลขสิบครับรุ่งอนันต์
เราก็เลยขออนุญาตเก็บไฮไลท์นะครับมาให้ท่านได้รับชมกัน
ไปไม่ได้ครับ โยกออกมาเป็นลูกออก ไม่ผ่านครับสุภชัยยังเก็บได้ครับโอ้โห ลูกมันแรงไปครับมันเร็วไป ปูน ธนวัฒน์ครับวางดีดขึ้นมา ของทีมหนองกับ ยังไปได้ยังโยกได้ บังไว้ครับของตะวัน ครับตะวันทุ่มมา ไม่ผ่านไผ่ครับ ให้ครับ ทุ่มไกลโอ้โห วิหก รุ่งอนันต์ ยังไปได้ครับธนดลธนดลเก็บได้ ไปไม่ได้ครับแม่บุญสมไปดักเอาไว้ ลูกมาที่รุ่งอนันต์ครับหมายเลขสิบรุ่งอนันต์ให้ธนดล ธนดล ฟาวล้ำหน้าครับลูกนี้ บุญสมครับ โอ้ลูกนี้โอ้ล้ำหน้าครับล้ำหน้าลูกนี้อืมนี่ครับวางลูกยาวขึ้นมา ลูกนี้สุทธิพงษ์เคลียร์ครับอืม ยังโยกได้ธนดล จะโยกให้รอให้ลูกออกเลยครับอืมไผ่ได้ทุ่มครับทุ่มมาที่อภิวัตร ให้เกียรติชัยแม่เกียรติชัยบอลลั่นครับวีรพงษ์หาบอลบุญสมเก็บบอลได้วางยาวมาที่ ยังได้ครับทีมไผ่ยังได้ครับ วางขวางไปด้านทางด้านทิศตะวันออกโป่งลูกนี้โอ้โห ชัย เปิดบอลยาวขึ้นมา ได้ที่สุทธิพงศ์ครับสุทธิพงศ์เก็บบอลได้ให้ เกียรติชัย เออยัง บอลยังคลุกคลิกคลุกคลิก ไปได้ครับของ หมายเลขสิบรุ่งอนันต์บุญสมโต้กลับขึ้นมา โต้ออกไปเลยครับวีรพงษ์พงศักดิ์ ลูกมาที่พงศักดิ์ล็อกล็อกบอลไปเองครับลูกนี้ยังไปไม่ได้ หาตัวช่วยยังล็อกได้ให้ วีรพงษ์วีรพงษ์ตั้งป้อมแม่ไปไม่ได้ครับติดบล็อกสุภชัยโมงลูก วีรพงษ์วางไปเสาแรกเสาแรกลูกโอ้ สุภชัยของหนองกับ วางออกไปทางขวา ยังถึงบอลครับของทีมไผ่โยกมาได้ไม่ไม่ผ่านครับ ได้ที่ของหนองกลับไปแล้วครับขวางมาลูกนี้ ยังช่วยกันดีครับอืมเอา ทุ่มมา บุญสมดีด นี่เอาแล้วครับอภิวัตรอภิวัตรโยกได้ไม่ได้อภิวัตร ได้ได้ฟาวล์แล้วครับโอ้โห โอ้ ลูกนี้ เป็นใบเหลืองทันที สัญญาณมาพงศักดิ์เอาไงดีวัดแล้วโอ้โหติดบล็อกงัดงัดออกมาครับ บุญสม วางเรียกขึ้นไป ยังเก็บบอลได้ครับ ดนธรรม ไปไม่ได้ครับไผ่ยังเก็บบอลไผ่ไปได้ครับลูกนี้แม่ลูกยาวไป ได้ฟาวครับ อีกครั้งหนึ่งโยกไปออกขวาบ้าง ไปขวาบ้าง โยกมาตามช่องบุรพา บุรพานี่หลวงมาได้ครับวางลูกยาวไปด้านขวาดนธรรมครับ พลิก พลิกลูกนี้ของทีมไผ่ ได้ วางมาด้านซ้ายเป็นนะครับทุ่มไม่ถูก แน่นอน มาถึงหน้าประตูครับแต่โมงได้ครับขึ้นถึงก่อนของทีมหนองกับ อย่างไปได้ลูกนี้เป็นยังไงการจะนาโอ้โหลูกกระโชก ถึงครับโอ้โห หมดเวลาครับหมดเวลาในครึ่งแรกอื
ก็สรุปในเวลาครึ่งแรกครับ
ม คู่ขี้สูสีครับไผ่ก็ยังขึ้นนะอ่าหนองกับก็ยังขึ้นนำไม่ห่างครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
หนองกับสามารถขึ้นนำ ไผ่หมู่แปดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยังไม่ห่างยังมีโอกาสครับสำหรับไทย
ของทีมหนองกับอ่ะ พักให้น้ำให้ท่ากันก่อนครับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลัง
เดี๋ยวเรามาดู ครึ่งที่สองกันต่อเลยครับ
นะครับ
กลับมาชมไฮไลท์กันต่อครับกับการแข่งขัน
อ่ะเป็นเนิบๆนะครับวันนี้ลักษณะแบบนี้
กีฬาหนองสนิทร่วมใจต้านภัยยาเสพติดครับ
นะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เส้นสายก็ยังยืดหยุ่นไม่ได้ครับ
ครับ คู่นี้ก็เป็นการแข่งขัน
พอนัดที่สองที่สามก็คล่องแล้ว
ครึ่งหลังนะครับ ระหว่างบ้านไผ่หมู่ที่แปดกับบ้านหนองกับหมู่ที่สองครับ ตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่อาจจะ มาถ่ายช้านะครับ ตอนนี้ก็ทีมไผ่นะครับ ก็ตีเสมอ หนองกับนะครับในช่วง ต้นของครึ่งเวลาหลังครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้
อ่ะให้รวดเร็วนะครับแต่ถ้าช้านี่กรรมการจะให้ออกมาปฐมพยาบาลข้างนอกก็ได้นะครับ
ตอนนี้ก็ ในกระเจ็บครับ
จะไม่เหมือนผู้รักษาประตู
ปฐมพยาบาลนะ
พงศักดิ์ครับพงศักดิ์ทุ่มไกลแม่บุรพาออกมาครับ ทุ่มไกลครับพงศักดิ์ไปเสาแรกลูกนี้ มองออกมาครับโดยสุภชัยเก็บบอลได้แม่โดนละทำเก็บบอลไม่ได้ครับ บอลมาที่พงศักดิ์กลับไปใหม่ครับตรงนั้นเป็นรังสฤษได้ที่บุรพาของหนองกับ ได้เลื้อยออกด้านขวาครับบุรพาให้มาเคาะให้มาได้ที่แม่รอดได้ครับโดนธรรม พงศักดิ์ของทีมไผ่ ติดบล็อกครับไผ่ได้ทุ่ม ทุ่มมา ได้ที่หนองกับครับวัฒ ธนวัฒน์ บุรพายกไม่ผ่านครับบุรพาอีกครั้งหนึ่งเก็บบอลได้ไม่ผ่านบุญสม บุญสมโตมา สุภชัยผิดครับลูกนี้ จัดการโอ้โห เสียดายเลยครับ พชัยวางบอลยาวมาในแดนของทีมไผ่ครับ ถึงผู้รักษาประตูแล้วครับธนดลเก็บบอลได้ ยังได้ที่มาถึงทีมไผ่บ้างไผ่เล่นได้ครับกลางแม่จะส่องไกลลูกนี้ ทิพพงษ์ให้สัญญาณวางมากลางประตูลูกนี้ยังยังได้อยู่ครับของน้องกับโอ้ธนวัฒน์แม่ ธนวัฒน์ง้างแล้วครับติดยั้งเอาไว้ไปต่อครับดลธรรมของทีมไผ่ โยกมายังโยกได้ที่รังสฤษดิ์ ได้ที่บุญสมครับบุญสม ยัดเข้าไปแม่ไม่ผ่านไม่ได้ครับไม่ได้ โมงกลับขึ้นมาโดยเกียรติชัยสุทธิพงศ์ยก ยกไม้ ไปไม่ได้ มาได้ครับของหมายเลขสี่อภิวัตร โยกกลับขึ้นมาของหนองกับหนองกับก็มีบุญสมแหละครับห้อยเอาไว้ เคลียร์ทิ้งไปเลยครับทีมไทย สุภชัย เปิดบอลยาวมา บุญสมมาลูกลงเล่นวางมาที่รังสฤษดิ์รังสฤษดิ์เข้ากลางแม่ไม่รู้กันครับกับพงศักดิ์ กลางเก็บได้ของทีมหนองกับเกียรติชัยโต้กลับมาของทีมไผ่ ได้ที่ ไปไม่ได้ครับตรงนั้นเป็น ห้องทีเดียวมาต่อแล้วครับมาต่อ แม่ภูริตนันบูรพาบูรพาสับขวาไม่เอาอย่าให้เพื่อนแม่โดนฉกแต่ยังไปไม่ได้ติดบล็อกของบุญสม ยังได้อยู่ครับของทีมหนองกับหนองกับนี่วงศกร ภูริตนันอีกทีหนึ่ง ไปไม่ได้มาที่ ธนดลวางมาลูกนี้ได้ไม่ได้บุญสมบังแม่เอาละครับตั้งป้อมโยกให้บุรพาบุรพาดีดไม่ได้ไปไม่ได้ยัดไม่ได้ภูริตนันโอ้โห โอ้โห กระชอบและเป็นประตูครับโอ้โห โอ้โหลูกส้มหล่นนะครับ สุภชัยวางบอลยาวขึ้นมา เอาละครับตรงนั้นมีใคร มีใครบ้างตรงนั้นไปไม่ได้ลูกออกครับมา ไม่ผ่านทีมไผ่ครับอภิวัตรเก็บบอลได้เหลือได้ไม่ได้อภิวัตรไปครับลูกนี้ ไม่ผ่านบูรพาครับบูรพาเงางาม บูรพาให้ เล่นด้านซ้ายบ้างธนดล ธนดล ยังไม่ให้ มาที่ธนวัฒน์ เข้าสู่ช่วงทดเวลาสามนาทีครับ ธนดลอีกครั้งหนึ่ง ธนดล ล้ำหน้าครับสัญญาณธงก็จะยกขึ้น ถ้าใกล้ๆสัญญาณธงก็จะเป็นมุมก้มนะครับเก็บบอลได้ครับวีรพงศ์วีรพงศ์มาที่พงศักดิ์ พงศักดิ์พงศักดิ์เหลือได้ไม่ได้พงศักดิ์ส่องไกลไม่ได้เอาละครับลูกนี้สองลูกนี้โอ้โหกาญจนาถ ปฏิกิริยาเร็วครับแต้มบ้างครับทีมใหม่วางบอลมาลูกนี้ ลูกนี้คุกคิกกุ๊บ ยังไปได้ครับยังแกะออกมาได้ครับยังแกะออกมาได้ ธนดล แหมเคลียร์ทิ้งเลยสุทธิพงศ์ วางบอลสูงมาลูกนี้โอ้โหเข้าไม่ถนัดครับไม่ถนัด งัดทิ้ง ไม่เอาดีกว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนโอ้โหอภิวัตร อภิวัตตีลังกาไม่ถูกไปต่อครับเกียรติชัยพงศักดิ์เก็บบอลได้เก็บบอลได้เข้าขวาปั่นใส่ของลูกนี้โอ้ กาญจนาถ หมดเวลาครับหมดเวลาโอ้โห หนองกาก็ชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมที่กลางสนามครับ